โรงเรียนบ้านยาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 มีนักเรียนทั้งหมด 174 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา 14 คน ภายใต้การบริหารงานของนายทองคูณนามสว่าง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยาง โรงเรียนต้นแบบก้าวท้าใจ เป็นการส่งเสริมสุขภาพทางกาย โดยการกระโดดโลดเต้น 60 นาที มีเป้าหมายเพื่อสร้างเสริมให้เด็กวัยเรียน มีความรอบรู้ด้านกิจกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ โดยดำเนินการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย สู่การแก้ปัญหาภาวะโภชนาการในเด็กวัยเรียน ได้อย่างเป็นรูปธรรม เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อเด็กวัยเรียนตามเกณฑ์ที่กำหนด สามารถเป็นตัวแทนกรมอนามัยในการสร้างคุณค่าแก่สังคม และให้ความช่วยเหลือองค์กร หรือโรงเรียนอื่น ๆ โดยการบอกต่อ ชี้แนะ แนะนำ เผยแพร่การส่งเสริมกิจกรรมทางกาย สู่การแก้ไขปัญหาสุขภาพในเด็กวัยเรียน วัยรุ่น โดยเฉพาะปัญหาภาวะโภชนาการ อ้วน ผอม เตี้ย รวมทั้งเด็กไม่แข็งแรง ดังนั้น โรงเรียนบ้านยางจึงดำเนินกิจกรรม โดยการร่วมขับเคลื่อนตอบสนองนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข ที่จะสร้างเสริมให้ประชาชนมีความรอบรู้ด้านสุขภาพที่ถูกต้อง และส่งเสริมการออกกำลังกายให้ชุมชน โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกาย เล่นกีฬา เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีภาวะโภชนาการ และสุขภาพที่ดีขึ้น พร้อมจัดตั้งกลุ่มดอกยางรวมพลังก้าวท้าใจ ภายใต้คำขวัญ มาร่วมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดี สร้างวัยเรียน ห่างไกลยาเสพติด โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเสริมสร้างให้เด็กวัยเรียน มีความรอบรู้ด้านกิจกรรมทางกาย มีพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ 2. เพื่อส่งเสริมให้เด็กวัยเรียน มีการเจริญเติบโตเต็มศักยภาพ 3. เพื่อขับเคลื่อนนวัตกรรม กิจกรรมทางกาย สู่การแก้ปัญหาภาวะโภชนาการในเด็กวัยเรียน ได้อย่างเป็นรูปธรรม เกิดผลสัมฤทธิ์ตามเกณฑ์ที่กำหนด 4. เพื่อเป็นตัวแทนกรมอนามัยในการสร้างเสริมคุณค่าแก่สังคม 5. เป็นโรงเรียนต้นแบบก้าวท้าใจ ที่มีวิธีดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพ ด้วยนวัตกรรมส่งเสริมกิจกรรมทางกาย ที่มีคุณค่า สร้างประโยชน์ให้แก่เด็กวัยเรียน วัยรุ่น ในระยะสั้นและระยะยาว ขั้นตอนในการดำเนินงาน 1. ขั้นเตรียมการ V1 เข้าถึง โดยการศึกษาคู่มือแนวทางการดำเนินงาน โรงเรียนต้นแบบก้าวท้าใจ V2 เข้าใจ มีแผนปฏิบัติงานหรือโครงการ มีประกาศนโยบายส่งเสริมกิจกรรมทางกายสำหรับนักเรียน หรือบุคลากรในโรงเรียน มีการมอบหมายหน้าที่ที่รับผิดชอบ และแต่งตั้งคณะทำงาน V3 โต้ตอบซักถามแลกเปลี่ยน มีการประสานงานประชุมคณะทำงานภายในโรงเรียน มีการสร้างเครือข่าย ติดต่อประสานภาคีเครือข่ายผู้ปกครอง และบุคคลภายนอก 2. ขั้นดำเนินการ โรงเรียนบ้านยางมีกิจกรรมดำเนินการอยู่ 3 กิจกรรมดังนี้ V4 ตัดสินใจ ประชาสัมพันธ์กิจกรรมให้นักเรียน ครู บุคลากร และชุมชน ได้รับข้อมูลข่าวสาร และเข้าร่วมกลุ่ม อีกทั้งจัดกิจกรรมบูรณาการ ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 V5 เปลี่ยนพฤติกรรม โดยกิจกรรมสร้างแกนนำด้านสุขภาพ 1. กิจกรรมการออกกำลังกาย จะออกกำลังกายหน้าเสาธงวันละ 10-15 นาที แบ่งการออกกำลังกายเป็น 2 แบบดังนี้ แบบที่ 1 การออกกำลังกาย 3 อ คือ แอโรบิก อดทน และอ่อนตัว สำหรับเด็กที่มีปัญหาน้ำหนักเกินตัวจำนวน 18 คน และแบบที่ 2 การออกกำลังกาย 2 อ คือ แอโรบิก และอ่อนตัว สำหรับเด็กที่ไม่มีปัญหาน้ำหนักเกินตัวจำนวน 20 คน 2. กิจกรรมทดสอบสมรรถภาพทางกาย มีกิจกรรมทดสอบสมรรถภาพทางกายภาคเรียนละ 1 ครั้ง ประกอบไปด้วย 4 กิจกรรม คือ 1. ลุกนั่ง 60 วินาที 2. ดันพื้นประยุกต์ 30 วินาที 3. นั่งงอตัวไปข้างหน้า และ 4. ยืนยกเข่าขึ้นลง 3 นาที 3. กิจกรรมประเมินภาวะโภชนาการ มีกิจกรรมประเมินภาวะโภชนาการ ภาคเรียนละ 1 ครั้ง ปรากฏว่ามีนักเรียนอ้วน 15 คน คิดเป็นร้อยละ 8.38 นักเรียนผอมจำนวน 9 คน คิดเป็นร้อยละ 5.03 นักเรียนเตี้ย 1 คน คิดเป็นร้อยละ 0.56 3. ขั้นติดตามประเมินผล พบว่ากิจกรรมประเมินภาวะโภชนาการนักเรียนร้อยละ 80 มีภาวะโภชนาการที่ดีขึ้น ครูผู้สอนและผู้ปกครองได้ทราบถึงภาวะโภชนาการของนักเรียน ประโยชน์ของการทำกิจกรรม มีความรู้ความเข้าใจรอบรู้ด้านกิจกรรมทางกาย สู่การแก้ปัญหาสุขภาพ และปัญหาภาวะโภชนาการมากยิ่งขึ้น ทำให้รู้จักการสร้างคุณค่าให้แก่สังคม และโรงเรียนอื่น ๆ โดยการเผยแพร่การส่งเสริมกิจกรรมทางกาย สู่การแก้ปัญหาสุขภาพ ปัจจัยแห่งความสำเร็จที่ส่งเสริมการดำเนินโครงการบรรลุเป้าหมาย 1. การบริหารจัดการที่ดี 2. ทีมงานที่มีคุณภาพ 3. การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง การขยายผล เผยแพร่ และประชาสัมพันธ์โครงการ V6 บอกต่อ ประชาสัมพันธ์ภายในโรงเรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย ได้แก่ กิจกรรมหน้าเสาธง ชั่วโมงโฮมรูมโดยครูที่ปรึกษา การประชุมผู้ปกครองนักเรียน ครูผู้สอนรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ประชาสัมพันธ์ภายนอกโรงเรียน ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางออนไลน์ ได้แก่ เว็บไซต์โรงเรียน เฟซบุ๊กโรงเรียน ไลน์ห้องเรียน และกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา และเผยแพร่โครงการก้าวท้าใจสู่ชุมชน จากการจัดกิจกรรมทางกายก้าวท้าใจในโรงเรียนบ้านยาง ทำให้นักเรียนและครูได้เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อส่งเสริมร่างกายให้แข็งแรง มีภูมิคุ้มกันโรคที่ดี ส่งผลให้นักเรียนและครู มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี